นักเรียนแซงไปเลยครับ โอ้โห แล้วมีคนเหินไปแล้วครับ แฟว ไปแล้ว เหินลงไปแล้วแฟวไปแล้ว ใครนะน้องๆ ไปแล้วครับ ปู โอเคครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ The Dark Win ครับผม แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car Packing กันเช่นเคยนะผม เราก็อยู่กับเจ้ารถ อี เค ไนน์ นะผม หรือว่ารถ อี เค เก้า หรือเรียกกันง่ายๆก็คือรถ อี เค นะผม และที่เห็นวันนี้ลายน้อยๆก็คือไม่ต้องตกใจหรืออะไรนะครับ
Okay.
มันไปลงอยู่ที่ข้างหน้าหมดแล้วนะฮะ ด้านข้างก็เลยแบบว่ารายละเอียดไม่ครบนะฮะ ก็คือ ผมลงลายจนแบบข้างหน้ามันเต็มแล้ว พอมันเสร็จปุ๊บคือมันเต็มไง สติกเกอร์มันเต็มไง ผมก็เลย ลงลายด้านข้างได้แค่เนี้ย ก็จะมีโดเรมอนแค่ข้างเดียว ข้างเดียว เห็นไหม อ่า แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบลายอย่างนี้นะฮะ ปกติมันต้องมีโดเรมอนสองข้างไง แต่ว่าลายมันไปเต็มที่ ฝากระโปรงนะครับ อ่า ก็ แต่ว่าไม่เป็นไร ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคละ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ลายรถ ก็วันนี้นะผม เราจะพาลูกแคนนะผมมาทัศนศึกษากันรอบเมืองนะผม พาไปจุดสำคัญต่างๆนะผม เยอะแยะมากมาย ก็คือจะพาไปประจนภัยนั่นเอง พาแบบ รถซิ่งอ่ะ เราก็ต้องแบบซิ่งซิ่งอ่ะ เออ แล้วก็ตรงนี้นะผมที่เราอยู่ก็เป็นโรงเรียนของเราเองนะผมก็คือ สนามแข่งนะครับ ก็คือรถเกม เอ้ย มันจะไม่ใช่เกมนี้นะผม มันเป็นเกมรถแข่งเนาะ ก็ต้องแบบว่าโรงเรียนเราก็ต้องเป็นแบบสนามรถแข่งประมาณนี้ เราก็เลยต้องมาเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะพาวนรอบเมืองไปเลยนะ แต่ผมขอแจ้งปัญหาหนึ่งอย่างนะ ตอนนี้ก็คือ คือเวลาผมอัดคลิปเนี่ย ทุกคนจะสังเกตใช่ไหม ตอนนี้ก็คือไม่ได้ยินเสียงใครเลย นอกจากเสียงผมคนเดียว ก็คือเวลา เวลาอัดคลิปเนี่ย โปรแกรมอัดคลิปของผมเนี่ย มันจะได้ยินแค่แบบ มันไม่ได้ยิน มันไม่สามารถได้ยินถึงแบบสองอย่างได้ ก็คือมันไม่สามารถแยก การพูดในเกมกับพูดของ ของต้นฉบับได้ ก็คือได้ยินเสียงผม ได้แค่อย่างเดียว เสียงในเกมมันจะไม่ดัง ก็คือมันจะไม่ได้ยิน อ่า ก็ทุกคนต้องเข้าใจนะ คลิปนี้ก็อาจจะแบบเห็นพูดคน เห็นผมพูดคนเดียวนะ เพราะปกติแคนผมจะคุยกันแบบเฮฮามาก คือเราคุยกันใน Discord เป็นแอปที่ เกมเมอร์หลายคนใช้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูลูกแคนของผมกันดีกว่านะ วันนี้ ก็มากันกี่คนเอ่ย วันนี้ มากันทั้งหมด เก้า คนนะฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นนักเรียนของผมนะฮะ นี่ไง หล่อทุกคนทุกคันนะฮะ ไม่ต้องห่วง ใครที่อยากเข้ามานะผมก็ไปดูคลิปได้เลย มีคลิปลับเนี่ยผม อันนี้ก็จะเป็น อ่า เด็กชายกู๊ดนะผม อันนี้ก็จะเป็นเด็กชายฟาน คนนี้ก็เด็กชายพุทธ เด็กชายนัทนะผม อันนี้เป็นนัทเล็กนะผม แคนเรามีนัทสองคนนะครับ อันนี้ก็เป็นเด็กชายกรนะผมอ่าอันนี้ก็เป็นเด็กชายนัท เอส หนึ่ง นะครับผมอ่าอันนี้เป็นนัทใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นเด็กชายก้านะครับผมอันนี้ก็เป็นเด็กชายปอนนะฮะวันนี้เราก็มากันเก้าคนปกติจะเต็มเซิร์ฟเลยนะจริงๆแต่ว่าวันนี้มันเหมือนเรามาทำคลิปดึกไปหน่อยวันนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มแล้ว ก็ เหลือกันแค่นี้โอเคเดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเวลา <laughs> เดี๋ยวผมจะ อ่าชี้ก่อนนะว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้างก็คืออันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนของเรานะฮะนี่สนามแข่งเราก็จะขับออกมาวนมาทะเลทะเลทรายนะผมทางนี้เราก็ตรงมา แล้วเราก็จะมาขึ้นเขาแถวนี้ครับ นี่เขาแถวนี้ก็เป็นการประจนภัยนะครับเราจะพาทุกคนขึ้นเขาไป พอขึ้นเขาเสร็จแล้วเราก็จะมาขึ้นอันนี้เป็นเขาเล็กนะผมพอเขาเล็กเสร็จเราก็จะมาขึ้นเขาใหญ่ พอเขาใหญ่เสร็จแล้วถ้าคลิปมันนานไปผมก็อาจจะตัดไปนะครับ จะแยกเป็น
Okay.
อี พี นะครับผม ก็ถ้ามันยาวไปนะผมจะแยกเป็น อี พี แต่ถ้าไม่ยาวก็อาจจะเป็นคลิปเดียวไปเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเขาใหญ่นะด้านล่างนี่นะฮะตรงนี้ตรงนี้อ่านี่เขาใหญ่จะเป็นจุดที่สองที่เราต้องไปถึงนะฮะ ตลอดเส้นทางเราจะแวะปั๊มนะผมสำหรับ น้องๆที่แบบอยากเข้าปั๊มนะฮะ แล้วพอเราไปเขาเสร็จเราก็จะวนมานี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางของแบบว่าคดเคี้ยวนะผมเป็นทางประมาณว่าทางดิฟหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วเราก็จะตรงไปทางยาวสุดแล้วครับนี่มาเข้าเมืองแล้วเราจะมาทางยาวและจุดสิ้นสุดของทัศนศึกษานี้ก็จะอยู่ที่วงเวียนนี่ครับ หรือไม่ก็อาจจะไปสิ้นสุดที่ในเมืองครับแต่ว่าในเมืองน่าจะไกลไป น่าจะเอาแค่วงเวียนนี่แล้วเราก็จะจอดถ่ายรูปกันนะฮะก็ประมาณนี้ครับผม โอเคนักเรียนครับทุกคนครับขึ้นรถกันเลยดีกว่า โอเคเราก็จัดแถวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะผมเราก็ผมนะผมจะรับบทเป็นอาจารย์หนึ่งวันนะผมแล้วก็น้องๆในแคนจะรับบทเป็นเด็กนักเรียน หนึ่งวันนะผมก็จะพากันไปทัศนศึกษากันชิวๆนะครับผม ก็อันเนี้ยอาจจะเหงาไปหน่อยนะอาจจะไม่ได้ยินเสียงคนในแคนแต่ว่าอันนี้ผมได้ยินนะก็คือเขาพูดกันผมก็ได้ยินแต่ว่าในคลิปมันไม่สามารถที่จะได้ยินได้นะครับ ใครที่เข้ามาก็มีกิจกรรมทุกวันนะผมแคน เฟี้ยวๆทุกวันนะผมจอดแบบว่ามีระเบียบแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะผมแคนผมรับประกันความ แบบว่าบริสุทธิ์ความแบบทุกคนนี่นิสัยดีตามระเบียบทุกอย่างนะครับไม่มีใคร ผิดกฎนะผมเพราะว่าแคนเรามีกฎที่แน่นหนานะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มการเดินทางกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปอ่าไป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  ไปทะเลทรายก่อนนะผมไปปั๊มทะเลทรายก่อนนะฮะ เพื่อเช็คคนนะครับผมโอเคนักเรียนตามมาครับผมตามอาจารย์มา ต่อแถวมา มาเรื่อยๆนะคนไม่ต้องรีบเอาแล้วช่างเฟรมมายังไงครับนี่เด็กนักเรียนเฟรม เด็กชายเฟรม เฮ้ยเอาจะปะจ้าปะจ้าอาจารย์มีอาการกระตุกนิดหน่อย ก่อนออกนะผมอย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวนะผม แล้วตอนนี้ก็เข้าช่วงเวลาหนึ่งทุ่มแล้ว อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวมองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับทุกคน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นให้อาจารย์นำใจเย็น เป็นระเบียบกันหน่อย ตามมาครับ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ โอ้โหมันจะกระตุกเป็นบางช่วงนะทุกคน เพราะว่ามัน มันแบบแสงสีเสียงอะมันแบบนั่นไปนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ถึงปั๊มแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงปั๊มเป็นที่เรียบร้อยนะผม แล้วก็ตอนนี้เราก็ปล่อยให้เด็กนักเรียนนะผมไปทำการซ่อมรถนะผมไป เข้าห้องน้ำปัสสาวะอุจจาระให้เรียบร้อยนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นนักเรียนที่เสร็จแล้วนะครับผมอ่ะนักเรียนครบกันหรือยังเอ่ย ก็ครบแล้วนะครับผมอ่ะยังไม่ครบนะฮะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังนะบางคนแบบว่า ยังไงก็คือเหมือนผมพูดคนเดียวแล้วแบบว่า มันไม่ค่อยหนุกไงผมอยากแบบว่าต้องการแบบ ได้ยินทั้งเสียงในเกมแบบว่าเสียงน้องๆก็เสียงเราด้วยอ่ะ ใครที่แบบว่ารู้วิธีแก้ปัญหานะผมสามารถบอกได้นะครับ คือ มันแบบมันจะทำให้เหงาอ่ะเออเหมือนผมพูดคนเดียวอะไรประมาณนี้ โอ้โห แล้วจังหวะนี้ครับนัวครับ จะเอ้ยนักเรียนจอดกันดีๆครับ จอดกันดีๆครับ จอดกันดีๆ เป็นระเบียบกันหน่อยครับนักเรียน พานักเรียนเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ใกล้ถึงจุดหมายนะครับสำหรับ อ่า ทัศนศึกษาเที่ยวแรกนะผม โอเค ไปเลย โอเค อันนี้นะ โอเคครับผมเราก็มากันได้ครึ่งทางแล้วผมแล้วก็ข้างหน้านะผมเป็นร้านเบอร์เกอร์นะผมเดี๋ยวเราจะพาเด็กนักเรียนนะผมไปรับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับ เผื่อแบบว่าเด็กนักเรียนหิวนะผม โอเค ทุกคนเข้ามาจอดให้เป็นที่นะผมเดี๋ยวอาจารย์จะจอดตรงนี้นะครับ จอดให้ดีๆนะผม แล้วก็อย่าลืมดับรถล็อกกุญแจด้วยนะทุกคน โอเค อาจารย์จอดเรียบร้อยแล้วดับรถแหละ อย่าลืมล็อกรถกันด้วยนะทุกคน ใครไม่มีที่จอดก็ต่อแถวกันเลยนะ น่าจะมีที่จอดพออยู่ โอเค เมื่อจอดเสร็จแล้วอย่าลืมมาต่อแถวกันตรงนี้นะครับ นักเรียนมาต่อแถวเร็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 ว มาต่อแถวรับอาหารเร็ว ต่อแถวเลยครับ อันนี้หัวแถวยืนตรงนี้นะครับ ยืนข้างหน้าอาจารย์เลย มามาอย่ามา โอเคครับผมนั่นแหละครับ ยืนตรงนั้นนะครับ ต่อแถวกันให้สวยงามครับผม โอเค ตอนนี้มากันสี่คนแล้วเหลืออีก อีก อีก อีกห้าคนนะผม ตอนนี้เด็กนักเรียนเราเหลือเก้าคนนะ เมื่อกี้มีนักเรียนแบบว่าขอกลับบ้านก่อนลาป่วยไปหนึ่งคนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มากันหกคนแล้ว เหลืออีกสามคนนะครับ อีกคนนึงไปไหนเอ่ย คนนึงไปไหนเอ่ย อีกคนนึงก็อ๋อก็น่าจะครบละ โอเค นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนเดินตามอาจารย์มานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิกอาหาร เอ้าแล้วไอ้โล้นเอง เองหิวเหรอ เองเข้าไปกินก่อนแล้วเนี่ย โอเคตามมาครับตามมาครับตามมาเดี๋ยวทุกคนรอรับอาหารด้านหน้าเลยนะครับ ตามมาครับ แหมมีเด็กชายโล้นหิวอะเข้ามาก่อนเลยอะ ไวจริงๆเด็กสมัยนี้ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปทำอาหารให้เด็กๆนะฮะอันนี้มันทางออกนี่หว่า โอเค ทำอาหารครับ อ่ะทุกคนยืนครับยืนต่อแถวครับต่อแถวเลยต่อแถวจากนี่ฮะเด็กชายเด็กชายเอาเอาตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้เป็นหัวแถวครับต่อแถวครับต่อแถวรับอาหารครับ ต่อแถวตรงครับแถวหน้ากระดานครับผมหน้ากระดานเอ้ยไม่ใช่หน้ากระดานแถวแถวแถวตอนลึกครับแถวตอนลึก อ่าแถวตอนลึกครับแล้วจังหวะนี้ครับโล้นงงครับว่าตอนลึกคืออะไรนะครับ ยืนไปแล้วครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเด็กชายปอนเอาไปก่อนครับเด็กชายปอนเอาไปก่อนเลย เรียบร้อยครับเด็กชายปอนไปเลยครับเด็กชายปอนไปเลยครับได้แล้วครับ เด็กชายไปนั่งเก้าอี้เลยครับโอเคเด็กชายนัด เอ็น หนึ่ง ครับผมรับไปเลยครับโอเคครับไปเลยครับไปเลย อย่าลืมกดรับของด้วยนะครับโอเคอาจารย์ส่งไปแล้วเด็กชายก้าไปเลยครับไปเลย เด็กชายพุทธครับผมเอาไปเลยครับโอเค ต่อไปครับผม เด็กชายเฟรมเด็ก โอเคครับ โอเคทุกคนได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าไงครับน้องน้องโล้น น้องโล้นหิวเหรอเอาเอาอีกอันนึงนะครับโอเคเอาไปครับ โอ้เด็กชายโล้นนี่กินเยอะจริงๆ โอเคครับใครกินเสร็จแล้วเอาเด็กชายนัด เอ็น หนึ่ง มาอีกแล้วอาจารย์ไม่ได้ไปไหนสักทีครับ โอเคเด็กชายนัดไปแล้วครับไปแล้วอาจารย์ไม่ให้แล้วครับไปแล้วไปแล้ว เยอะไปครับกินกันเยอะเกิน โอเคกินเสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวไปขึ้นรถกันต่อนะฮะอย่าลืมกดตังเติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันดีกว่านี่มันจะช้าไปวาร์ปไปเลยดีกว่านี่ไง เดี๋ยวปลดล็อกรถก่อนขึ้นรถให้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมสตาร์ทรถครับ เอาแล้วรถไม่ติดโอเครถติดละทุกคนตามมาผมเดี๋ยวเราจะไปจุดแรกนะผมไปฐานแรกกันเลยดีกว่า ตามมาเลยครับตามมา มาเลยมาเลยซิ่งมาซิ่งมาครับซิ่งมาซิ่งมาเลย แล้วจังหวะนี้ครับเด็กนักเรียนพากันซิ่งมาแล้วครับ แซงไปครับแซงอาจารย์ไปเลยเดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายวิวให้ครับ ขอเรียกมุมมองก่อน แฟว ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยไปเลย นักเรียนแซงไปเลยครับโอ้โหแล้วมีคนเหินไปแล้วครับแฟว ไปแล้วไปครับไปครับ แซงไปเลย ไปเลยครับไปเลยนักเรียนเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายวิวให้ครับ โอเคเราก็จะมาถึงฐานแรกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวพานักเรียนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวอาจารย์นำไปดีกว่า ฐานแรกอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเผื่อนักเรียนหลงทางนะฮะทุกคนจะมองดีๆนะผมซ้ายขวาว่ามีรถไหมนะฮะ ถ้าชัวร์แล้วไม่มีรถก็ค่อยข้ามมานะครับ โอเคฐานแรกนะผมเป็นฐานเขาเขาเล็กนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราจะพอฐานผ่านฐานแรกเสร็จแล้วจะไปเขาใหญ่นะฮะ ทวนจอดก่อนครับ จอดก่อนครับ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะเป็นอ่าตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการขึ้นเป็นยังไงนะฮะ โอเค มากันครบยังเอ่ย น่าจะครบแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งตามมานะ ดูอาจารย์เป็นตัวอย่างนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์จะรอไปรอดูข้างบนนะฮะ อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวพออาจารย์บอกให้มาค่อยมานะครับ
Okay.
โอเค ก็เป็นเป็นตัวอย่างนะฮะ อันนี้ก็คือเราต้องค่อยๆแตะคันเร่งนะฮะ อย่าอย่าอย่าข้ามนะฮะ ตามขั้นนะครับ ใครใครข้ามโดนหักคะแนนนะครับผม โดนหักคะแนนพฤติกรรมนะฮะ
Okay.
ดูครับ ดูอาจารย์เป็นตัวอย่างครับ เด็กๆ อาจารย์ของจริงครับ ไปแล้วครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะนักเรียนอย่าเพิ่งอาจารย์ยังขึ้นไม่สุด ใครขึ้นไม่ได้จะไม่ได้รับคะแนนพิเศษนะครับ โอเค อาจารย์มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าเพิ่งนะทุกคนอย่าเพิ่งขึ้นมานะ เดี๋ยวพออาจารย์ขอจอดหามุมที่มันมองได้ก่อน โอเค จอดตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอแป๊บ อ่า ทุกคนครับผมขึ้นมาได้เลยครับ โอเค ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลย แล้วจังหวะนี้ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ จังหวะนี้ โอเคครับ มาแล้วครับ เด็กชายอะไรไม่รู้ครับ มาอย่างความไวแสงนะครับ เรามากันแล้วครับ มากันแล้วครับ ยังไงฮะ ยังไงครับ เอาแล้วไหลไปหนึ่งคนครับ ไหลไปหนึ่งคนครับ มีคนพลาดครับผม จังหวะนี้ครับ มาแล้วครับ ยังไงครับ ยังไง เอาละครับ ใครขึ้นมาแล้ว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย คันนี้รัดอะ เฮ้ย คันนี้รัด คันนี้รัดครับ คันนี้รัด ไม่ได้รับคะแนนพิเศษครับ ไม่ได้ ไม่ได้รับคะแนนพิเศษ อ๋อ รัดอีกแล้วครับ รัดอีกคนนึงแล้วครับ รัด รัดทำไมครับ อ๋อ ได้ ได้ เอาไม่ มัน มัน อ๋อ ตรงนั้นไม่ได้ โอเค โอเค งั้นขึ้นได้ครับ ขึ้นได้ อ๋อ นักเรียน นักเรียนเขาบอกว่าทางถนนมันบั๊กครับผม
Okay.
<coughs> แล้วจังหวะนี้ครับ ยังไงครับ ยังไง ขึ้นกันได้ไหม ตอนนี้ขึ้นมาแล้วกันประมาณหนึ่ง เอาขึ้นมาหนึ่งคันเองเหรอ มาคันเดียวเองเหรอเนี่ย เอา เอา เอาละครับ จังหวะนี้ยังไงฮะ เด็กนักเรียนฮะ ขึ้นกันได้ไหมครับ เอาละครับ ยังไงครับ ยังไงครับ ยังไง ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม คันนั้นครับ คันนั้น โอ้โห ขึ้นมาได้แล้วครับ คันที่สองนะผม โอ้โห เรียบร้อยฮะ แล้วจังหวะนี้เหลือกี่คันก็ไม่รู้ครับ เหลือกี่คันก็ไม่รู้ ทุกคนต้องขึ้นให้ได้นะผม ไม่งั้นจะผ่านด่านต่อไปไม่ได้นะ จะไม่ได้ไปด่านต่อไปนะครับ มาแล้วครับยังไงครับ ใครรถพังรถน้ำมันหมดไปเติมให้เรียบร้อยครับ อ่าอาจารย์จะให้เวลาอีกห้านาทีนะครับ จังหวะนี้ขึ้นมาแล้วครับสองคันครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับยังไงครับยังไงยังไง เอาแล้วครับไหลไปครับขึ้นกันไม่ได้สักทีครับแล้วจังหวะนี้ยังไง ยังไงครับโอ้โหขึ้นมาแล้วครับคันที่สามครับ เออคันนี้ยังไงครับคันนี้ยังไง ยัง ยังไงครับตรงนี้ อาจารย์พาเด็กมาฆ่านะครับวันนี้ แล้วยังไงครับ ไอ้นักเรียนนักเรียนเบาเสียงหน่อย เสียงดังเกิน คนในคลิปไม่ได้ยินแต่อาจารย์ได้ยินเอาละครับจังหวะนี้ขึ้นมาได้แล้วถอยหลังเลยครับเออยังไงฮะไหลไหมครับโอ้โหไม่ไหลครับ แล้วมาแล้วครับมาแล้วครับยังไงครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับจะมากันโอเคตอนนี้ลูกแคนของเราทุกคนก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็ขึ้นมาอย่างยากลำบากมากนักเรียนทุกคนคงจะเหนื่อยน่าดู ต่อไปนะผมเป็นฐานที่สองก็คือฐานเหินนะผมฐานเหินอากาศนะเดี๋ยวอาจารย์จะทำแล้วนักเรียนก็ตามมานะครับ โอเคเราต้องไปกันเร็วหน่อยนะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะดูเป็นตัวอย่างนะน้องๆ ไปแล้วครับ ปู ห้ามกดล็อกทางนะทุกคนไอ้โอ้ไปแล้วครับเจ้าวันนี้หงายท้องไปทีนึงโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ยรถอาจารย์ไม่พังรถอาจารย์โคตรถึกเลยว่ะ จังหวะนี้ครับเหินมาแล้วครับเหินมากันเต็มเลยครับ เหินมาแล้วครับจังหวะนี้เหินมาแล้วโอ้โหเหินมาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับช่างอะไรครับยังไงเรียบร้อยครับคนขับตายครับอย่างนี้เอาแล้วหงายท้องอยู่คันหนึ่งครับ เอายังไงฮะ หมดหรือยังครับหมดยังครับบนเขาหมดหรือยังครับ บนเขาเหินมาอีกคันหนึ่งครับเอาจังหวะนี้ยังไงครับยังไงตกไหมเอื้อเรียบร้อยครับคนขับแขนกระเด็นขากระดาขากระจายไส้ในรั่วครับ แล้วใครก็ขึ้นไปอีก หมดหรือยังครับหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่าแต่ว่าเราต้องพานักเรียนนะผมไปซ่อมรถกันก่อนนะฮะทุกคนตามมาครับผม ตามมาเลยเราต้องไปฐานที่สองนะผมฐานเขาใหญ่นะฐานนี้จะตึงหน่อยนะทุกคน ทุกคนต้องเตรียมใจให้พร้อมนะฮะ ฐานนี้ตึงแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
Okay.
เมื่อวานอาจารย์ได้มาทดลองแล้วกับเด็กนักเรียนชุดแรกนะฮะ ถือว่าเป็นด่านที่ยากมากด่านหนึ่งเลยนะ อย่าลืมเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรกันให้พร้อมนะฮะเรียนตามมาเลยครับใจเย็นนะทุกคนอย่าแซงอาจารย์นะอาจารย์จะทำเป็นตัวอย่างนะฮะ ต้องโอ้โอ้ โอ้โห ตอนหนึ่งนะมุมมอง มุมมองอาจารย์มันนี่ไปนิดนึง ขึ้นไปฮะขึ้นไป ขึ้นไปครับขึ้นไปครับทุกคนขึ้นไปครับ อันขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับขึ้นไปครับ อันนี้ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงจุดที่แบบว่าพีคนะฮะอันนี้เป็นจุดจุดที่ธรรมดาครับจุดธรรมดาที่สุดแล้ว เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีจุดยากครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจุด checkpoint ก่อนนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นจุด checkpoint นะฮะ ขอให้ทุกคนจอดตามอาจารย์นะ จอดหน้ากระดานแบบนี้นะฮะ จอดหน้ากระดานแบบนี้นะฮะ ระวังนะรั้วมันไม่มีคุณภาพนะครับผม ระวังทะลุรั้วนะครับ รั้วมันไม่มีคุณภาพนะครับ รั้วมันจะทะลุนะครับ อันนี้เราก็มาถึงยอดเขาใหญ่แล้วนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวจะมีด่านด่านที่เขาใหญ่นี่เป็นด่านที่น่าจะตึงที่สุดแล้วนะ อาจจะคลิปอาจจะจบที่ด่านนี้ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวถ้าไม่แน่ก็อาจจะแบบ บี อี พี สอง นะฮะ คลิปยาวมากนะ โอเค ทุกคนก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็จอดกันอย่างสวยงามนะ นี่เป็นไงโคตรเฟี้ยวทุกคันแบบอย่างหล่อละ ไม่มีคันไม่มีรถอะไรแบบว่าหล่อเท่าแคนนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปทำภารกิจต่อไปกันดีกว่า ก็คือฐานนี้นะผมเป็นฐานขึ้นเขาลงห้วยนะฮะ ชื่อฐานว่าขึ้นเขาลงห้วย เดี๋ยวอาจารย์ไปแล้วทุกคนตามมาเลยนะครับ ไปแล้วครับจังหวะนี้ <coughs> เบาๆนะฮะทุกคนเบาๆนะระวังเหินตกเขานะครับ
Okay.
โอเค ขึ้นมาฮะ ตามมาฮะ ตามมา เอาแล้วใครเหินไปแล้วครับ โอ้ย รีบเกินครับ รีบเกิน โอ้โห มี มี มีนักเรียนช่ำชองฮะ ใครตก ใครตกไปเริ่มใหม่นะครับ ใครตกไปเริ่มใหม่นะครับ บอกไว้ก่อน เซฟกันหน่อยนะฮะ ตรงนี้ต้องใช้ความเชี่ยวชาญสักนิดนึงนะ อาจารย์ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญมากนะ แต่ก็พอได้อยู่นะฮะ แต่วันนี้ครับ ไปแล้วครับ ยังไงฮะ อย่าชนครับ อย่าชนครับ อย่าชน อย่าชนครับ อย่าชน อย่าชนครับ อย่าชน เราต้องเบี่ยงไปทางซ้ายนิดนึงนะฮะ เพื่อให้รถมันลงไปนะฮะ แล้วเราก็ค่อยแตะเบรกนะ อย่าแตะคันเร่งนะครับ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญนะฮะ อาจารย์ อาจารย์มาหลายรอบแล้ว อาจารย์ก็พอเชี่ยวชาญอยู่นะฮะ ตรงนี้ระวังรถติดนะครับ เฮ้ย อย่าชน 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 เอ้า
ไม่ได้แดกกูหรอก
ชนอาจารย์ไหมอ่ะ โอ้โห อาจารย์เกือบร่วง เนี่ยอย่านำอาจารย์ดิ เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดู เฮ้ย ชิบหายแล้ว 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 มันติด มันติดทุกคน โอ้ ตรงนี้จะ จะยากหน่อยนะนักเรียน พยายาม พยายามอย่าชน พยายามอย่าชน อย่าชน ถอยหลังไปก่อน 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 ทุกคนใจเย็น ใจเย็นครับ ใจเย็น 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 นี่นะทุกคนดู เราต้องเบี่ยงทางนี้ครับ นี่นี่นี่ อ่า ตามมาครับ ดูอาจารย์เป็นตัวอย่างแล้วทุกคนจะรอดครับ ใครนำอาจารย์ไปก็เท่านั้นแหละครับ โอเค นี่คือจุด จุดหมายครับผม โอ้โห เรียบร้อยฮะ นี่ก็เป็นจุดหมายเขาใหญ่นะฮะ อย่าเพิ่งครับ จอด จอดครับผม เอา ก็เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็เป็นจุด จุด อ่า จุด mark แรกนะผม จุด mark ใหญ่นะที่เราจะจอดพักกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ลงไปดูคนอื่นกันดีกว่า อาจารย์ลงไปดูคนอื่นก่อนนะฮะ ดูหน่อยสิ มีคนติดแล้วอย่างเยอะเลยฮะทุกคน รถติดเยอะมาก อาจจะมีแบบช่วงที่ผมเงียบไปนะ ผมจะ มันจะแบบว่าบางทีแบบน้องเขาพูดกันแล้วมันแบบว่าขัดเสียงแล้วก็เลยทำให้มึนงงกันนิดนึง ผมอาจจะแบบพูดหลุดๆไปบ้างนะฮะบางที โอเคครับ แล้วจังหวะนี้มีคนติดหนึ่งคนฮะ เอาแล้วมีคนล่วงเขาไปแล้วครับ จังหวะนี้ล่วงเขาไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม โอ้โห แล้วจังหวะนี้ยังไงฮะ ยังไง เฮ้ย ยังไง ยังไงครับ ถึงไหม ไม่ถึงฮะ โอ้โห จะใช้วิธีโกงนะ ไม่ผ่านฮะ อย่างนี้ บอกแล้วให้ทำตามอาจารย์นะ แล้วจังหวะนี้มีคนติดครับ ตรงนี้ ยังมีใครติดอีกไหมฮะ คนที่รอดแล้วก็จอดรอก่อนนะฮะ ใครใครขึ้น ใครขึ้นทางลัดมาอาจารย์หักคะแนนนะฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นการทดสอบด้วยนะฮะ
Okay.
โอ้ อันนี้รถ รถ รถเด็กชายฟานติดครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงเนี่ยไม่มีคนมาช่วยด้วย ตอนนี้ผ่าน ผ่านไปสามคันแล้วนะฮะ คันที่เหลือยังไม่ผ่านนะฮะ ยังแบบ ไม่ผ่านกันเลยนะฮะ ต้องรอรถบนเขามานะฮะ โอเค เด็กชายกรค่อยๆเบรกครับ อย่าแตะคันเร่งครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เบี่ยง เบี่ยงไปขวาหน่อย เบี่ยงไปขวา อย่าให้มันเอียงรถเยอะครับ อ่า แล้วเบี่ยงมาซ้าย ให้มันลงช่องนี้ นี่นี่เห็นไหม เห็น เห็นร่องนี้ไหม เห็นร่องนี้ไหม อ่า เบรกเลย เบรก เบรก เบรกยาว เบรกยาว เบรก เบี่ยงขวาไป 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 เอา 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 เอาไปแล้วครับ <laughs>
What? What the fuck?
เบี่ยงขวาไปครับ ดีนะ เบี่ยงขวาไปแล้ว ไปยาวเลยครับ ไปยาว เอาแล้วหงายท้องด้วย เอาแล้วครับ จังหวะนี้เด็กชายฟานรอดแล้วฮะ เด็กชายฟานรอดแล้ว แล้วมีคนมาช่วยนะครับ จังหวะนี้ยังไงเบี่ยงไปซ้ายให้มันจะมีชันน่ะ มันจะมีชันๆน่ะ ให้เหาะข้ามไปเลยเบาๆ หันมุมดีๆ ระวังตกนะ เหวมันน่ากลัวมากนะทุกคน ระวังตกเหวนะฮะ อาจารย์ไม่มีประกันให้นะฮะ ทัศนศึกษาครั้งนี้ไม่มีประกันนะฮะ ไปแล้วครับ เหินข้ามไป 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 ต้องไปแรงๆ ไม่งั้นมันจะติดกับ กับ กับอาจารย์หน่อย คลิปมันยาวแล้ว เอาละครับ จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับ ยัง ยังอย่าเพิ่งปิดครับ ดู ดูคันนั้นครับ ยังไงฮะ สถานการณ์ตอนนี้ครับ ไปแล้วครับ ไหลมาอย่างความไวแสงครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ จะเหินลงเขาหรือเปล่า มาแล้วครับ ค่อยๆแตะคันเร่ง ค่อยๆแตะเบรกครับ แล้วมาด้วยความไวแสงครับ แล้วเบรกครับ ยังไงฮะ ผ่านได้หรือไม่ ผ่านได้หรือไม่ครับ เด็กชายคนนี้ครับ มาด้วยความเร็วครับผม มาแล้วครับ จังหวะนี้ เหาะเหินข้ามมาแล้วยังไงฮะ ติดไหมครับ ติดไหมครับ โอ้โห ไม่ติดครับ แล้วจังหวะนี้ครับ ยังไงครับ เรียบร้อยครับ ผมผ่านมาได้อย่างสวยงาม แล้วหัวทิ่มหัวตำครับ โอ้โห ผ่านมาได้อีกหนึ่งคนนะฮะ โอ้โห ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะผม คนที่ผ่านมาได้มีสี่คันนะผม มีช่างนัด เอส หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีช่างอะไรอีกคนหนึ่งเอ่ย ช่างฟานนะครับ แล้วก็จะเป็นช่างพุทธนะครับผม แล้วก็ใครวะเนี่ย เอ้า รถมีสี่คันแต่คนมีห้าคนนะฮะ คิดเอาครับ เอาแล้วอีกคันนึงไปไหนอะ โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ โอเคก็ ใคร คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจติดตามต่างๆด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปจะได้เด้งขึ้นทันทีนะผม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะผม เพื่อแบบว่าคลิปผมมาปุ๊บคุณก็จะได้เข้ามารับชมกันทันทีนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย